สวัสดีทุกคนด้วยครับผมวันนี้เรามาอยู่กันใน Roblox But Bad V2 กันอีกครั้งนะผมเย้ ว้าวโอเคครับผมทุกคนก็เมื่อวานนะผมพี่ได้แพ้ไปนะผมต้องบอกเลยว่าเฮ้ยพี่แพ้ให้ map แบบนี้เนี่ยนะเฮ้ยมันยอมไม่ได้ครับผมทุกคนวันนี้เลยกลับมาซ้ำอีกรอบครับผมมาถ้าพร้อมแล้วไปลุยกันเลยครับผมนี่มันหยามจิตใจตูเกินไปแล้ว original ตูยังชนะเลยแม่ but bad ตูจะแพ้ได้ไงเอาละครับผมทุกคนเข้าสู่เกมแล้วนะผมตอนนี้ เฮ้ยทุกคนมีคนแอบมองเราอยู่เว้ย <laughs> มันมีหน้าอยู่ได้ดีมานี่เอาละครับผมห้องที่หนึ่งจานมา ดูจะแพ้ได้ยังไงก่อนเดี๋ยวนะต้องเก็บตังค์ไปหาซื้อของกับเซบาสเตียนด้วยไหมห้องที่สองมันมีของชิ้นหนึ่งอ่ะที่มัน 1,000 นะผมหรือเราต้องเก็บตังค์ด้วยห้องที่สาม มีไฟกระพริบว่ะ แล้วไงต่อ บรีดเหรอ กระจอก <laughs> ห้องที่สี่ อะไรวะ ห้องที่ห้าห้องที่หกครับผมพี่ เสียงอะไรอะ เฮ้ยตัวอะไรอะ มีเสียงด้วยทุกคน โอ้ยไอ้กบ ทำตะตูตกใจอันนี้ห้องที่เท่าไหร่ห้องที่เจ็ดครับผม ห้องที่แปดฮะยาวๆไปครับผม จังหวะนี้ฟึบ อ้าว ใช้คีย์การ์ดด้วย ห้องที่เก้า ฮันแน่มีกระพริบอีกแล้วตัวอะไรมาเอ่ย วิว ตัวชมพู แล้วไงต่อ เฮ้ยเอากระพริบอีกอะ <laughs> เดี๋ยวนะ but bad V2 นี่มันไปมันกระพริบบ่อยอย่างวะ เราจะไปแพ้มันได้ยังไงใช่ไหมทุกคนไม่ได้ แบบ original เรายังไม่แพ้เลยโอ้ยเขียว ไอ้เขียวตัวไปด้วยไอ้เขียว <laughs> รอทุกคนห้องที่11ฮะ ยาวๆไป เฮ้ยอะไรวะ ฟึบ มาดิ ดับน้ำดับน้ำ โอเค พร้อมพร้อม ความลับใน Easter egg เอาเฮ้ย โอ้โหคีย์การ์ดอีกต้องบอกว่าถึงจะเป็น but bad นะฮะผมแต่เขาก็มี Easter egg เหมือน The Pressure ปกติเลยนะ ถือว่าทำมาดีฮะ กระพริบไฟแบบนี้ไอบิดไอบิด ตัวรู้ไงห้องที่13เฮ้ย โอ้โหมีห้องบนห้องล่างว่ะทุกคน โอ้เอาว่ะ
A few moments later.
ฮะ What ตัวขึ้นมาจนสุดเลย โอ้โหโคตร <laughs> ตัวขึ้นโคตรสูงอะทุกคน กว่าจะถึงข้างบน เพื่ออะไรวะ โอ้โหห้องที่15ฮะ เดินกันให้เพลิดเพลิน โอเคมีคีย์การ์ด ฮันแน่ ห้องที่16ใครมาใครไปใครมา จะมาก็รีบมา อย่าบอกนะไอตัวเปิดตู้ เฮ้ยมันมาช้าไอตัวเขียว ยังไม่มีตัวเปิดตู้นะผมในบัตรแบดวีนี้เนาะ โธ่ตัวเขียว กว่าจะมาเกเอ้ย ช้าลึก เอ้า มันเพิ่งกระพริบเอง ไอบิด ไอบิด ตูบอกแล้ว โอ้โหนี่กะจะมาดูห้องเลยมั้งชีวิตเนี่ย โอ้แล้วมีคีย์การ์ดอีกเอาละห้องที่17ห้องแบบนี้ ต้องทอยลูกเต๋าเล่นไม่มีอะไรฮะทอยไปเลยกดไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็เปิด <laughs> เห็นไหมห้องที่18ห้องนี้ชิปแล้วทุกคน ไปไม่ได้ครับผม หลบสิครับเพื่อนบอกว่าพี่ฮะไอตัวนี้ตัวกำแพงหรือเปล่า เนาะมันก็ออกมาจากกำแพงใช่ไหม ดูมันทุกคน ว้าวมันมาแล้ว <laughs> ตัวหลบก่อนนี่ทุกคนให้หลบตรงนี้นะจืด เฮ้ย ไอตัวกำแพงมาว่ะ อันนี้พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะผมว่าตัวอะไรตอนตายมันก็ไม่ได้บอกชื่อออกมานะฮะแต่ว่าเพื่อนๆคิดเหมือนกันครับผมว่ามันคือตัวกำแพงครับผมเห็นเพื่อนคอมเมนต์หลายคนเนาะบอกว่าพี่ฮะหรือมันจะเป็นในตัวกำแพง มันอยู่ไหนอะ มันมาแล้วมันมาแล้ว ทุกคนมันมาแล้วดูมันส่องไฟดิ ต้องอย่าให้มันเห็นนะผม ไปแล้วเหรอ <laughs> ทำไมไม่เดินเข้าไปสักทีวะ ต้องรอมันเข้าไปนะฮะแล้วเสียงเพลงจบครับผม มันถึงจะผ่านไปได้เห็นไหมมันผ่านไปได้เนี่ยเหมือนมีกระจกใสกั้นอยู่ ไปสิ ยังไม่ไปอีกเหรอ เอาละครับผมห้อง20ไม่มีคีย์การ์ดครับผมแต่ว่าต้องใช้สลัก มาดิ เกมป๋องแปงแบบนี้ตูจะไม่ผ่านได้ยังไงวะ ตูผ่านมาทุกเวอร์ชั่นทุกแบบทุกเกมทุกอย่างมีเกมไหนบ้างที่ตูไม่ผ่าน เกมนี้จะมาทำอะไรตูได้ ใช่ไหมทุกคน21ไม่ได้ครับผม มันหยามเกียรติพี่เกินไป <laughs> ตูต้องกลับมาเล่นเลย <laughs> 22ตูว่าจะเล่นรอบเดียวนะไอ้พวกเบอร์บัตรแบดถ้ามันไม่มีอัปเดตเนี่ยพี่ว่าพี่จะเล่นรอบเดียวนะเพราะว่าเหมือนการรีวิวให้ทุกคนดูแล้วว่าข้างใน map เป็นยังไงเนาะพอวิ่งไปถึงชั้น123อะ อะไรอ่ะ มีแต่เสียงไอตัวสีชมพู โอเค เฮ้ย เฮ้ย ทำไมเสียงมันกังวานจังเลยเฮ้ย ทุกคนพี่เพิ่งเจอเหรอวะเมื่อวานพี่เล่นเอ้า อะดิ เมื่อวานตัวเล่นจนจบตัวไม่เคยเจอไอตัวเมื่อกี้เหรอเจอแล้วดิสีชมพูอ่ะหรือมันคนละแบบกันวะ achievement เพิ่งขึ้นครับผม What แล้วนี่คืออะไรเนี่ย เดี๋ยวนะ <laughs> นี่มัน The Mine นี่มัน The Mine ครับผมทุกคนโอเคตูเจอ The Mine แล้วครับผมดูดิ <laughs> มันเป็นทางขึ้นนะผมแล้วเมื่อกี้ตูตกมาได้ยังไงวะเนี่ยฟึบโอเค ไม่มีอะไรนะไม่มีอะไรในกิ๊กนะ25ครับผม โอ้มันมาห้องเดียวเองอะ The Mine อะ เอาสิครับผม จังหวะนี้ได้เจออะไรแปลกๆแบบนี้เดี๋ยวเราต้องเก็บ 1,000 ไปซื้อของกับไอเซบาสเตียนด้วยปะ26เซบาสเตียนเนี่ยเหมือนจะเจอประมาณห้องที่เท่าไหร่วะทุกคนจำไม่ได้เหมือนกันวะ แต่เจอก่อนจะเจอบอสอะ27ฮะแน่ มาดิ เสียงแบบนี้เจ้าเขียว เจ้าเขียวเหนียวซับ <laughs> มาดิ ไม่ต้องกระพริบหรอกโธ่ฉันรู้ความเคลื่อนไหวของแกหมดแล้วน่ะ28เอาอีกห้องแปลกๆอีก29เอา ถึงห้องนี้ยังกระพริบอีกเหรอวะ ห้อง Roblox แล้วนะ จ้าเจ้ากบ โอเคกบน้อย อบห้องที่30ฮะ ถ้าพี่เจอตัว เฮ้ยเอา พี่เจอตัวอะไรแล้วมันขึ้น achievement แสดงว่าพี่เพิ่งเจอนะหรือว่าเขาเพิ่งอัปเดตมาเนี่ยไอตัวนี้มันมีแต่เสียงเห็นไหม เมื่อวานที่เราเจอตัวสีชมพูอ่ะคือไฟมันยังกระพริบบอกเว้ยทุกคน แต่วันนี้มันไม่กระพริบบอกแล้วนะวันนี้ไม่กระพริบแล้วนะ31เฮ้ย <laughs> ตูเจอ The Mine อีกแล้ว เฮ้ยวันนี้เจอ The Mine 2รอบแล้วกัมเบิลจะออกมาเตะตูไหมเนี่ย โอเคนะกัมเบิลไม่ออกมาเตะตูนะ <laughs> 32 33โอเคห้องสลักแล้วครับผม34 มาแล้วบอส phase แรกมาแล้วทุกคนวู้ เอาล่ะเรากำลังจะไปตะลุยบอส phase แรกครับผมวู้ มา เอามีการอัปเดตหรือเปล่าบอส phase นี้จะมีการเคลื่อนยานหรือเปล่า phase 2นี่มันเคลื่อนยับเลยนะ phase นี้รู้สึกรถซิ่งครับผมจะหมุนเป็นทางเดียวฮะวน <laughs> ดูลูกโป่งแดงๆนะครับผมทุกคนใครยังไม่ได้ดู part แรกเกมนี้มาครับผมถ้าเป็นสีเขียวแล้วถือว่าโอเคฮะเป็นสีแดงถือว่ายังใช้ไม่ได้นั่นเองครับผมระวังอย่าไปโดนขาตะเกียบของบอสเขานะฮะ <laughs> ขาตะเกียบก็มาวะ สวัสดีบอส ตัวก็ปั่นไปงั้นแหละอย่าถือโทษโกรธตูเลยนะ อย่าถือโทษโกรธตูเลยนะบอส phase แรกที่บอกเลยว่ากระจอกครับผมใช้คำว่ากระจอกครับผมแต่บอส phase 2นี่ตัวใครตัวมันฮะเพราะว่ามันมี3ตัวเหมือนกับ The Original เลยแต่ว่าความโหดความตึงของมันนี่ไม่เท่าไหร่ครับผม ไม่เท่าไหร่ตัวหมายถึง phase แรกนะ <laughs> phase 2นี่มั่วมาก หมุนวนมั่วมาก เอาดิเปิดดิ ครบแล้วครบแล้วเปิดดิ โอเคผ่าน phase แรกได้อย่าง สบายฉุยครับผมห้องที่35เอา เมื่อกี้เพิ่ง35 35ก็ได้อ่ะ กระพริบไหม มีคีย์การ์ด เสียงอะไรอะ เสียงอะไรวะ ทุกคนได้ยินเสียงเหมือนกันไหม เหมือนคนเดินอะ36เมื่อวานเจอครูบาดีด้วยวันนี้ไม่เจอเลยครูบาดีไปไหนอะไม่มาสอนหนังสือ นี่ไงสีชมพูแบบนี้อะ ทุกคนเมื่อวานพี่เจอสีชมพูแบบนี้มันคนละตัวกันเหรอวะมันคนละตัวกับไอตัวโหยได้ยา มันคนละตัวกับไอตัวชมพูอันนี้เหรออีกอันหนึ่งอะอีกอันหนึ่ง มันไม่กระพริบไฟใช่ไหมมาแต่เสียง ส่วนในตัวเมื่อกี้กระพริบไฟด้วยสีชมพูเหมือนกัน หรือว่าบางตัวมันคือไอปลาเปิดตู้วะ38หรือว่าเขาอาจจะใช้เป็นปลาเปิดตู้ถูกไหม เราให้ยาตัวมาทำไม39ในเมื่อโดนอะไรก็ตายอยู่แล้วโอ้โหตู้ก็หาไปเถอะคีย์การ์ด40ครับผมใครอยากดู เสียงอะไรวะ เสียงอะไรอะ ทุกคนได้ยินเสียงเหมือนกันไหม41ฮะ เมื่อวานเจอครูบาวดีดิ วันนี้ไม่เจอเลยอะเอาล่ะผมเข้าสู่ห้องที่42ฮะ อันนี้มันมีห้องยาวมากเลย มีใครมา43เฮ้ย นี่ไง เจอเซบาสเตียนแล้ววู้ เพื่อนออกมาดิ ฉันไม่กลัวนายหรอกออกมา มาหากันเร็วมาขายของนี่ครับผมอันเนี้ย 1,000 แต่พี่มีไม่ถึงอ่ะ มาถึงนี่มี720เองอ่ะ44ต้องเดินไปต่อปะเฮ้ยโอ้โหถ้าเดินไปต่อขึ้นไม่ได้แล้วนะทุกคน จบแล้วฮะ เนี่ย เรียบร้อย โอ้โหวันนี้เลยไม่ได้ซื้อของกับเซบาสเตียนอีกแล้ว45อุตส่าห์เก็บตังค์มาเก็บมาทำไมวะ มันไม่ถึง 1,000 นะ46โอ้มันเล่นยังไงก็ไม่ถึงหรอกวะ ขนาดพี่เก็บของบ่อยแล้วนะรอบเนี้ยมาแบบเก็บของบ่อยมากฮะ แต่ก็ยังไม่ถึงอะไอตัวเขียวรีบๆมาว่ะเดี๋ยวก็โดดออกไปด้วยนี่ <laughs> แล้วยาตัวมาทำไมมันช่วยอะไรได้เนี่ย ในเมื่อโดนอะไรทีเดียวก็ตายแล้วมาให้ตูเพื่อ47อุ้ย <laughs> เฮ้ยเอา โอ้โหไอเขียว double เขาเรียกว่า double เขียวครับผมทุกคน <laughs> คือยังไงต้องให้ตูรอไปเพื่อน ฮะ ต้องให้ตูรอไปกว่าจะออกจากห้องนี้ไปอ่ะ แม่รีลาแล้วเหลือเกิน ไปเว้ยไปเว้ย โอ้โหเขียวจัดเลย48ตังก็ไม่ได้ใช้49ช่างมัน ไม่ใช้ตูก็ไปยาวอ่ะบอกเลย แล้วตอนนี้ตูถึงห้อง50แล้วด้วย ไอตัวชมพูอ่ะ50 51หูมันต่อกันแบบนี้เลยเหรอ เอาละ52ครับผม แต่ว่ามันไม่มีไอเทมให้เก็บระหว่างทางเลยนะทุกคน สวัสดีเพื่อนเมื่อวานเราเจอกันแล้วนะ ไม่ทักทายแล้วนะ ตูจะบอกให้ วันนี้ตูเลิกทักทายแล้ว53 54เฮ้ยทำไมวันนี้ห้องเยอะกว่าเมื่ออ้าว โห ไอ้ไว้เต็มเลย55ไอ้นี่ก็ไว้ ชิบแล้วถ้ามีตัวอะไรมาตูจะหลบไหนอะ โอ้โห มันก็หลบไม่ได้สักตู้เลยปะวะ <laughs> ไอ้ไว้ทุกตู้เลย โถ่เอ้ย ทำไมวันนี้ห้องมันเหมือนเยอะกว่าเดิมวะทุกคน56จ้ากระพริบมาเลย จังหวะนี้กระพริบมาเลย ตังก็ไม่ได้ใช้ยาก็ไม่ได้ใช้ ไป57นะ เอาชิปแล้ว เอา เฮ้ยมันไม่มีตัว <laughs> โธ่ ก็เมื่อกี้มันไม่มีตู้ปะวะ เฮ้ยเอา อะไรคือกระพริบ <laughs> เดี๋ยว what อะไรคือกระพริบรัวๆเลย คือกะว่าตูจะมาแก้ปุ๊บตูจะมาแก้ปุ๊บเอาเลยใช่ไหม โอ้โห ไอ้เขียวแน่เลยตัวว่าไอ้เขียวเหนียวซับแน่เลยเนี่ย <laughs> ไอ้เขียวจริงๆด้วยว่ะทุกคน เฮ้อ ตัวละปวดหัวมันจริงๆ60ทุกคนดูนะอ้าวเรียบร้อยครับผมถึงห้องสุดท้ายแล้ว ทุกคนดูนะผมพี่มาจนถึงห้องนี้แล้วพี่เก็บของระหว่างทางมานะฮะเงินก็ยังแค่860อ่ะแล้วมันมีของชิ้นหนึ่งของเซบาสเตียนที่ต้องใช้เงินซื้อ 1,000 คือมันเป็นไปไม่ได้เลยเว้ยที่จะใช้เงินซื้อ 1,000 อ่ะเอาจริงๆนะ เฟิบมาแล้วมาเจอบอสครับผมมาดูดิบอส ตูขออีกรอบดิคริสตัลของข้า เอาละ เอ้ยเอา วาร์ปตัวกลับมาทำไมเนี่ยหลังจากนี้ครับผมทุกคนคุณจะได้พบกับ Entity ที่มาแบบบ่อยมาก เอาละครับผมคริสตัลชิ้นนี้เป็นของข้าแล้ววู้ จานมา มันมาแล้วนะ61 62หลบตู้กันครับ ใครมา ไอ้เบียด ตู้ไปด้วย63 64ประมาณ2ห้องมั้งทุกคนมันมาทีนึงอ่ะ พี่คิดว่านะ โอ้โห หลังจากได้คริสตัลจะไม่มีไฟกระพริบนะฮะทุกคนระวังกันให้ดีๆ66 67ไม่2ว่ะอันเนี้ยอันนี้3ว่ะ ใครมา หมดแล้วล่ะคิดว่าน่าจะหมดละ <laughs> ไอ้กบไอ้กบไอ้กบ ไอ้กบผ่านสบาย68 69เรียบร้อยวู้ เจอบอสแล้วเว้ย เอาล่ะทุกคนมาวันนี้แหละ เมื่อวานที่พี่ไม่ผ่าน มันหยามจิตใจพี่ซะเหลือเกินทุกคน มาสิ ฟึบ ดึงภาพตัวกลับอีกแล้ว มาบอส เมื่อวานไม่ผ่านวันนี้ตัวขอแก้คืนจัดมาโอ้ยดำน้ำแล้วเว้ย แล้วทุกคนดูดิแล้วทุกคนดูดิ ดูนี่นี่นี่เวลาลงครับผมเวลาลงปุ๊บ เอาละฮะทำให้ลูกโป่งเป็นสีเขียวนะครับผมจากสีแดงนะ ทุกคนดูเวลาดำดิ ข้างนอกมันไม่ยากนะข้างนอกไม่ยากจริงๆแต่ข้างในนี่ดิจะไปยังไง ทุกคนดูจังหวะที่ดำนะฮะมันจะหุบเข้ามาเลยพวกเนี้ย โอ้โห เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมมันทางออกมันหุบ เราก็ไม่รู้ว่ามันจะยังไงของมันเว้ยบางทีอะ เมื่อวานตูพลาดอันไหนอันไหน ตูจะไปอันนั้นก่อน โอ้โหแล้วดูมันมาดิ อย่าบอกนะตูต้องเก็บรอบนอกก่อน มาดิ ตูจะมาแพ้ไอ้เกมแบบนี้ได้ยังไงวะ ฟึบ เนี่ยจังหวะดำน้ำมันลอยขึ้นด้วยนะทุกคน มันไม่ให้เรากดลูกโป่ง <laughs> กดลูกโป่ง นั่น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 ที่พี่พลาด พี่ต้องเข้าวะ ประชิดวงใน ประชิดวงใน ตูโดนแน่เวลาประชิดวงในเนี่ยตัวว่าตูโดนแน่ทุกคน โอเคสวยครับผมตีออกเลยตีวงออกเลย วู้ จะบอกให้นะคนอย่างตูไม่มีพลาดอะไรเกิน30 ครั้ง <laughs> พี่ฮะ2 หรือ 3 ครั้งไม่ใช่เหรอฮะ30 ครั้งไปเลยพี่เผื่อ นะเผื่อตูพลาดหลายรอบไง ไอเกมดอจริงๆที่พี่ค่าขึ้นว่าตายเยอะดอ original เลยนะ ที่พี่ขึ้นว่าตายเยอะเพราะพี่ทำคลิปพวกแบบตอนนั้นจับไม้กางเขนบ้างการตายบ้างอะไรเนาะ มันมีหลายอย่างครับผมหมด super hard เนี่ยทำให้ตูตายบ่อยสุดแล้วไอ้ super hard อะ <laughs> ไม่เห็นแล้ว The Pressure ทีนี้พี่ก็เลยดูไม่ค่อยตายครับผมไม่ใช่ว่าตายเพราะดอเยอะนะแต่ว่ามันเป็นเพราะว่าตูทำคอนเทนต์กับดอกะมันก็เลยมีการตายบ้างและตอนนี้ครับผมเรียบร้อยครับผมโอ้โหมัวแต่บนลูกโป่งตู ลูกโป่งตูเสร็จหมดแล้วเย้แล้วไงต่อ ตูบอกแล้วตูไม่มีพลาดจะบอกให้ ไม่กลับมาพลาดอีกรอบแรกตูแค่ประมาท รู้จักไหมคำว่าประมาทอะไอ้บอส แล้วตูเจ็ดเสร็จแล้วตูต้องทำไงต่อ อย่าบอกประตูเปิดยัง ประตูเปิดยัง เรียบร้อยครับผมวู้ฮู้ bye bye บอส <laughs> เอา อ๋อมันพาตูเข้ามาเหรอ ห้องที่70ฮะ เอาเรียบร้อย bye bye ไว้ โอเคตอนนี้ถึงเวลาแล้วครับผมทุกคนที่เรากำลังจะกลับเซบาสเตียน เซบาสเตียนเพื่อนไม่ออกมา โอ้ไม่ออกมาทักทายกันมั้งเหรอเซบาสเตียนขี้อายครับผมแบบนี้นะเพราะฉะนั้น bye bye see you again วู้ฮู้โอเคอ้าว <laughs> เตะตู <laughs> ทุกคนพอผ่านแล้วเตะตูเลยโอเคครับผมทุกคนยังไงฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้พี่ด้วยครับผมก็ผ่านไปที่เรียบร้อยครับผมและเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อนไปแล้วครับผมบ๊ายบายเจอกันใหม่ครับผม